กระบะใช้งานได้จริงวันนี้จ้าจ๋าเอามาให้แล้วนะคะพร้อมรุ่นยอดนิยมวันนี้ใครตามหากระบะไว้ใช้งานออกง่ายออกสบายกระเป๋านะคะวันนี้จ้าจ๋าพร้อมเสิร์ฟใครอยากได้มีตัวเลือกเยอะนะคะไปดูรายละเอียดในคลิปกันเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะสวัสดี เอฟ ซี บริษัทเพชรยนต์ทุกท่านนะคะวันนี้มาอยู่กับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะก็จะพามาชมในส่วนของกระบะนะคะเห็นน้องจ้าจ๋าแล้วต้องนึกถึงกระบะบริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะวันนี้ที่จ้าจ๋ามาเนี่ยนะคะก็คือจะพามาชมกระบะเข้าใหม่นะคะซึ่งตัวเลือกนี้เยอะมากนะคะท่านผู้ชมบอกเลยว่าจะเอาไมล์น้อยขนาดไหนอยากได้ปีใหม่ขนาดไหนอยากได้สีอะไรอยากได้แคปหรือสีประตูน้องจ้าจ๋ามีตัวเลือกให้ค่ะก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะน้องๆบริษัทเพชรยนต์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยสามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปอยากให้น้องจ๋ารีวิวรุ่นไหนนะคะท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะมาเลยนะคะเริ่มแรกเลยนะคะตัวเลือกวันนี้น้องจ้าจ๋าจะมาบอกราคาค่าตัวแล้วก็ rate ผ่อนคร่าวๆนะคะเพราะว่าตัวเลือกของเรานี่เยอะมากลืมบอกไปน้องจ้าจ๋าอยู่ที่นะคะถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะคะสาขาที่หนึ่งนะคะเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะคะถนนที่ก่อนจะถึงสี่แยกมินบุรีนะคะกระบะที่เยอะแล้วก็พร้อมนะคะอยู่ตรงนี้ใครที่ตามหาอยากปักหมุดมาตรงนี้นะคะกลิ้งกลางเข้ามาส่วนกลางบอกว่าอยากคุยกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะมาคันแรกเลยนะคะน้องตากล้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ ปีใหม่นะคะไม่น้อยคันนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของตัว สองจุดสี่ Z Edition นะคะเป็นตัวแคปเกียร์ แมนนวลนะคะแต่ถ้าใครอยากได้เกียร์ออโต้ก็คอมเมนต์เข้ามานะคะคันนี้นะคะท่านผู้ชมได้ในส่วนปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะซึ่งค่าตัวเนี่ย ป้ายแดงนะออกห้างนะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ราคาหายไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะรถใช้งานไปแค่สามปีนะคะท่านผู้ชมดูสภาพภายในตัวรถสวยๆสดๆนะคะรถจะไม่ช้ำนะคันนี้เกียร์กระปุกเอาไปได้เลยเป็นรถกระบะที่ใช้งานได้จริงนะคะท่านผู้ชมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะคันนี้เนี่ย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถามว่าผ่อนเท่าไหร่ครับจ้าจ๋าคันนี้น้องจ้าจ๋าบอกเลยว่าถ้าลูกค้าไม่ต้องใช้งบดาวหรือว่าอยากออกรถสบายๆนะคะคันนี้ก็ฟรีดาวผ่อนไม่เกิน แปดพัน ผ่อนไม่เกิน แปดพัน นะคะจัดแค่สามเก้าเก้านะหรือจะดาวก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับความต้องการลูกค้าแต่บอกได้เลยว่ารถเกรด เอ แน่นอนน้องจ้าจ๋าตรวจสอบ inspector ให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการทุกคันมีบริมีบริการหลังการขายมี warranty นะคะให้มีบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้เล่มมีพร้อมทุกคันภาษีมีทุกคันพรบมีทุกคันเพราะฉะนั้น ใครที่ซื้อรถกระบะหรือว่าซื้อรถคันไหนที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ว่ารถจะไม่สวยรถจะไม่เดิมนะคะ เราขายรถเกรด A เกรดเดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม มาดูกันต่อนะคะน้องจ้าจ๋าบอกเลยว่าสีประตูล็อตนี้มีทั้งสองสี มีจะเอากระจังหน้าโครเมียม หรือว่าจะเอากระจังหน้าสีดำเห็นไหมคะ น้องจ้าจ๋ามีให้เลือกหลายคันมากๆค่ะนะคะอ่ะนะคะ มาดูคันนี้ได้ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ นะคะ Z Edition ค่ะนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันตัวนี้ได้อะไรบ้าง มันเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ฟังก์ชันนะคะ ก็ได้ในส่วนของไฟหน้าฮาโลเจนค่ะนะคะ แต่ถ้าอยากได้ฟังก์ชันตาสวยกว่านี้ อยากได้ไฟ daylight ก็เอาตัว Mid ไปเลยเนาะจ๋าก็มีให้นะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะคะ หลังคาแคลรี่บอยเนี่ยมีมาให้เหมือนกันนะคันนี้นะคะ คุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวให้น้องปากกล้องเปิดดูภายในนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าให้ในส่วนของ Eco Mode Power Mode มาแล้วนะ แล้วก็เกียร์เนี่ยไม่มีช้ำไม่มีชำรุดนะคะ ทุกคนคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆ ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะคะท่านผู้ชมมันจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วเรียบร้อยนะคะ มี Apple CarPlay ให้แล้วนะ อ่า คันนี้นะคะ ไมล์แสนห้าสีบรอนซ์เงินสี่ประตูเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ คันนี้ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่ แปดพันสองร้อย พอ อ่า แปดพันสองร้อย พอค่ะทุกคนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย หก คันเนี่ย ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ มาเลือกได้เลย บางทีน้องก็จะรีวิวไปเนี่ย รถมันสเปคเดียวกัน อ่า ปีเดียวกัน ราคาเท่ากัน น้องจ้าจ๋าไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงดีนะคะ ที่สำคัญก็คือให้ลูกค้ามาเลือกเอาเองดีกว่านะ พอลูกค้ามาเลือกเองปุ๊บนะคะ หนึ่ง จิ้มเอาเลยจะเอาไมล์ขนาดไหน สอง เลขทะเบียนสายมงสายมูใครที่ชอบมาจิ้มเอาค่ะ ตัวเลือกของเรามีเยอะนะ สมมุติว่าจะเอาสี่ประตู Z Edition Auto จ้าจ๋าไม่ได้มีให้เลือกแค่สองคันแน่นอนอย่างต่ำต้องมีสิบคัน แต่วันนี้ที่จอดอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวเตี้ยสี่ประตูเนี่ยมีหกคันเนี่ยเพราะว่ารถที่เข้ามาใหม่เนี่ยต้องรอให้ทางน้องช่างเนี่ยสปาเสร็จก่อน เดี๋ยวน้องจ้าจ๋าก็จะเอามารีวิวให้ชมเหมือนเดิมค่ะนะคะอ่ะมาดูสีขาวนะ สีขาวเนี่ยนะคะปี ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ สองจุดสี่ Mid Z Edition อุ้ยตัวนี้ตัวมิดเหรออ่าไม่ใช่ตัวมิดไปไปสคบน่าจะผิด <laughs> อ่ะตัวนี้นะคะ สองจุดสี่ Z Edition นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวสีบรอนซ์เงินใช่ไหมคะเนี่ยกระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำมันจะไม่ได้เป็นโครเมียมนะคะ นี่จะเป็น ในส่วนของพลาสติกไฟเบอร์นะคะท่านผู้ชม ได้ล้อแม็กอัลลอยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันแค่สีก็เลขไมล์นะคะคันนี้ไมล์แสนหกนะคะ บอกเลยว่าไมล์สองแสนสามแสนนะคะ หรือจะเป็นล้านนะคะ เครื่องยนต์ไม่พังนะนะคะ แล้วก็เป็นรถหน่วยงานเขาเข้าสู่ maintenance ทุก หก เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประวัติการซ่อมประวัติการเคลมเนี่ย ถ้าลูกค้ากลัวว่ารถชนหนักมาลูกค้าสามารถ search เข้าดูในระบบนะคะ ได้เลยนะว่ารถไม่มีเคลมนะคะ เพราะว่าถ้าชนหนักพลิกคว่ำมาเนี่ยเราไม่สามารถโอนได้นะ บางทีตัดต่อแค่ซีมาอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามันมัน มันไม่เดิมอ่ะเราโอนไม่ได้จริงๆนะคะ ตรงนี้ข้อมูลในระบบขนส่งเนี่ยมันไม่สามารถโกหกกันได้อยู่แล้วค่ะลูกค้านะคะอ่ะมาดูคันต่อมาคันนี้ก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะคะคันนี้ไม่แสนสามอ่ะเห็นไหมราคาเท่ากันปีเดียวกันล็อตเดียวกันทำไมว่าล็อตเดียวกันดูแค่หมวดอักษรดูกทนะนะถ้าลูกค้ามาก่อนถ้าลูกค้ามาก่อนลูกค้ามีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะน้องจ๋าบอกเลยลูกค้ามีสิทธิ์เลือกก่อนสมมติว่ามันมีอยู่สี่คันสีขาว แล้วลูกค้าบอกว่าราคาเท่ากันเลยทะเบียนพี่ไม่เกี่ยงพี่มาจิ้มเอาเลยพี่มาเลือกคันที่ไมล์น้อยที่สุดนะคะไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันโลอ่าแคปทะเบียนไว้เลยนะคะแคปทะเบียนไว้เลยนะคะถ้าเห็นคลิปน้องจ้าจ๋าแล้วก็ request บอกว่าอยากคุยกับน้องจ้าจ๋าอยากได้กระบะให้น้องจ้าจ๋าแนะนำให้หน่อยช่วยเลือกให้หน่อยพี่สนใจรุ่นนี้แหละแต่พี่เลือกไม่ถูกว่าพี่จะเอาคันไหนมาได้เลยค่ะนะคะปักหมุดโทรหาน้องแอดมินบอกว่าจะคุยกับน้องจ้าจ๋าได้เลยนะอ่ะมาดูคันนี้เห็นไหม คันนี้ไม่แสนหกนะแต่ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะแตกต่างคันละ สามหมื่น กิโลเมตรนะคะแต่รายละเอียดภายนอกภายในตัวรถไม่ว่าจะเป็นตัวล้อยางหรือว่าจะเป็นภาษีก็ไม่ได้ต่างกันนะคะท่านผู้ชมนะตัวเลือกเยอะมากอ่ะประมาณนี้นะคะไปไวๆเลยนะคะเพราะว่าหกคันที่ผ่านมาเนี่ยสี่ประตูสีขาวราคาเท่ากันหมดเลยนะคะอ่ะมาถึงตัวหน้าหล่อโอ้ยตัวหน้าไอ้นี่ตัวหนึ่งไม่ใช่หน้าหล่อหน้าหมูป่าอีกคันหนึ่งนะตัวนี้เนี่ย เป็นตัวยกสูงค่ะเกียร์ออโต้นี่เห็นไหมน้องก็จะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะเท่าอกเลยนะคะสูงมากนะคะคันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ Entry นะคะปี ยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน โล ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะถ้าฟรีดาวน์คร่าวๆก็ผ่อนไม่เกิน หมื่น นะคะท่านผู้ชมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้รถหน่วยงานสวยนะคะคันนี้เดิมทั้งลำเหมือนกันได้ในส่วนของ ล้อแม็กด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นรมดำแบบนี้เท่นะสีบอลเงินบวกกับตัวล้อแม็กรมดำแบบนี้มันทำให้ตัวรถดูคมดูสุขุมมากขึ้นนะคะแล้วได้ตัวสูงด้วย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะแล้วก็ฟิล์มเฟิร์มอะไรมีครบหมดแล้วนะคะอ่ะมาดูอีกหนึ่งคันนะคะตัวนี้ไปไวๆเลยนะคะไปไวๆเลยนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว cab นะคะ ดีแม็ก นะ isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z นะคะคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบางคนไม่ชอบสี่ประตูเนาะบางคนอยากได้ cab เพราะว่าด้านหลังมันใส่ของบรรทุกกันได้เยอะกว่านะคะคันนี้น้องก็จะให้ไป สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ค่ะอ่ะมาดูหน้าหล่อกันบ้างหน้าหล่อก็ยังมีให้เลือกนะหน้าหล่อก็ยังมีให้เลือกนะมีทั้งตัว E E plus นะหน้าหล่อจ้าจ๋ายังมีหลงเหลือให้เลือกอยู่นะแต่ถ้าล็อตนี้หมดแล้วหมดเลยนะเผื่อใครที่ไม่ชอบหน้าหมูป่านะส่วนคันนี้นะคะได้ในส่วนของ สองจุดสี่ ตัว E นะคะปี สองพันสิบแปด ไมล์แสนหกนะบอกเลยว่าไมล์ไม่กอแน่นอนคันนี้ราคา ห้าแส แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทนะคะผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ สองจุดสี่ ตัว E เหมือนกัน แต่คันนี้ด้วยปี สองพันยี่สิบ ราคาต่างกันอยู่ สามหมื่น อ่าราคาต่างกัน สามหมื่น ลูกค้ามาเปรียบเทียบได้เลยว่าเอาคันไหนดีนะคะ แตกต่างกัน สามหมื่น ค่างวดต่างกันเยอะไหมค่างวดแตกต่างกันประมาณ หกร้อย บาทนะคะ หกร้อย กว่าบาท แล้วก็คันนี้เนี่ยมาอยู่ที่แสนห้านะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ปีใหม่ก็เอาคันนี้ แต่ถ้าอยากได้ราคาถูกก็เอาคันนั้นได้เลยนะคะ มาดูดีแม็กกันต่อนะคะ โอ้โหรถเยอะจังเลยนะคะ คันนี้เนี่ยนะคะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด พี นะคะ ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ส่วนใครที่อยากจะให้น้องจ้าจ๋าพาดูภายภายในคันไหนนะคะ บอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ยน้องจ๋าได้รีวิวคลิปเดี่ยวไว้หมดแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ ทัก add ไลน์นะคะ ทักน้องแอดมิน แล้วก็มาขอข้อมูลกับน้องจ้าจ๋าได้เลย เดี๋ยวน้องจ๋าส่งให้นะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ นี่อีกหนึ่งคัน เอาออโต้กันบ้างเนาะแคปออโต้ตัวเตี้ยนี่ก็ขายดีนะคะ บอกเลยขายดี มีตัวเลือกเยอะแบบนี้ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดโอกาสให้กับตัวเองนะคะทุกคนนะ คันนี้เนี่ยนะคะเป็นตัว สองจุดสี่ Entry Z Edition เหมือนกันนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน ค่ะท่านผู้ชม ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาค่าตัวเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท บางคนถามว่า เอ๊ะทำไม สี่ ประตูเรทผ่อนกับแคปราคาที่มันถูกกว่ากันทำไมแคปมันดูเหมือนจะเกือบเท่าๆสี่ประตู เพราะว่าหนึ่งเลย ตัวทะเบียนสีเขียวเนี่ยมันเป็นเรทดอกเบี้ยคนละอย่างกับสี่ประตูกับรถเก๋งนะคะท่านผู้ชมน้ำเป็นรถบรรทุกรถรอยอสามนั่นเองนะอ่ะมาดูอยากได้ถูก อยากได้ถูกไม่ถึง สามแสน ไม่ถึงเอา สามแสน กลางลงมาแล้วกันนะคะคันนี้ก็ เป็นตัว Mitsubishi Triton นะคะ สองจุดสี่ ตัว G G อะไรเอ่ย จี แอล เอส นะคะ เป็นตัว plus นะคะ เกียร์ธรรมดา ค่าตัวน่ารักมากค่ะท่านผู้ชม ค่าตัวถูกกว่ารถเก๋งอีกคันนี้นะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยได้ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนห้าพันโล รถบ้านมือเดียว รถที่เข้ามาวันแรกนะคะ ที่เจ้าของเดิมเอามา turn เอาออโต้เนี่ย รถไม่ได้ทำอะไรเลย ล้างสปาตั้งขายเลย งานสีก็ไม่ได้เก็บ รถไม่เคยชน เจ้าของเดิมรักรถมากนะคะ วันที่เอารถมาจอดปุ๊บก็มีอะไรอาวรกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนรถเพราะว่าขาเจ็บขาลูกค้าก็เลยว่าไม่สะดวกที่จะขับ manual นะคะ ก็เอาไปได้เลยรอเจ้าของคนใหม่นะคะ คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ คันใกล้ใกล้ใกล้รองสุดท้ายแล้วนะคะ ตัว สองจุดสี่ Z Edition นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ หกหมื่นเก้าพัน หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะท่านผู้ชมนะราคา คันนี้บอกเลยว่าสวยจังนะคะ ปี ยี่สิบสอง เกียร์ออโต้ หลังคาแคลรี่บอยนะคะ ครบหมดเลยคันนี้ อ๋อ เป็นตัวมิด ลืมดูตัวมิดท่านผู้ชมนี่ ถ้าตัวมิดเนี่ยจะได้แบบนี้นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight แล้วก็พวงมาลัยจะได้เป็น multifunction นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ไมล์ หกหมื่นเก้าพัน ค่ะ สี่แสนสองห หมื่นเก้าพัน หลังคาแคลรี่บอยจ้าจ๋าบอกเลยว่าใครไม่ชอบไม่อยากได้ก็แค่บอกนะคะ เดี๋ยวน้องจ้าจ๋าเนี่ยถอดออกให้เก็บงานให้แต่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะอ่ะมาดูคันสุดท้ายท้ายสุดเอ้ยสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพราะว่ารถยังมีเยอะกว่านี้แต่น้องก็จ๋ารีวิวให้ดูแค่นี้ก่อนนะอ่ะคันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะตัว Z เหมือนกันตัวนี้เป็นสี่ประตูนะคะเกียร์ออโต้รถหน่วยงานเหมือนกันค่ะปี สองพันยี่สิบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะวันนี้เอาคร่าวๆไปเลยมีคันไหนที่ถูกตาถูกใจท่านผู้ชมไหมคะถ้ามีใครสนใจอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงกับน้องจ้าจ๋านะคะบริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะเข้ามาดูรถตัวจริงกับน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ได้นะคะอยากได้กระบะดูคลิปน้องจ้าจ๋านะคะก็อย่าลืมนะคะทักทายเข้ามานะคะ request น้องจ้าจ๋าได้เลยอยากให้น้องจ้าจ๋าแนะนำนะคะหรือว่าสแกนเคสเบื้องต้นหรือว่าสกรีนก่อนหรือว่าปรึกษาว่าพี่ออกได้ไหมพี่เป็นอาชีพนี้นี้นี้นะคะก็ปรึกษาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายหรือลูกค้าอยากจะเข้ามาเช็คเครดิตนะคะสามารถเข้ามาเช็คเครดิตได้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสิบนาทีรู้ผลนะคะท่านผู้ชมนะวันนี้นะคะน้องจ้าจ๋าก็ฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปน้องจ้าจ๋านะคะหรือว่าคลิปไหนของบริษัทเพชรยนต์อยากได้รถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเราสามารถนะคะฝากเซ็นนะคะได้ทั่วประเทศนะคะทุกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดในประเทศไทยสามารถเช่าซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะคะเตรียมเอกสารรอที่บ้านนะคะมีบริการส่งรถสไลด์ให้มีบริการฉุกเฉินให้รับประกันทุกคันรับประกันโครงสร้างทุกคันว่ารถไม่มีชนหนักแน่นอนเราขายรถเกรด A เกรดเดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ดูจนจบคลิปนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าและทีมงานบริษัทเพชรยนต์น้องตากล้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ